ครับก็ขณะนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่บริเวณปราสาทตาควายปราสาทตาควายวันนี้นะครับ ก็ไม่เหมือนเดิม นะครับถามว่าทำไมจึงบอกว่าไม่เหมือนเดิม ในช่วงแรกๆที่สถานการณ์ยังไม่ค่อยตรึงเครียด นะครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าปราสาทตาควายอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับเขาก็ ไม่ค่อยได้รู้จักนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณปราสาทตะเมินทม แล้วก็บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือว่าช่องบกนะครับ ก็จะทำให้ มีข้อมูลของปราสาทตาควายผุดขึ้นมาในโลกโซเชียลก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามันเป็นพื้นที่ซึ่งผมเคยเข้ามาปฏิบัติภารกิจ มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะรู้ความเคลื่อนไหว ในพื้นที่นะครับ ภาพบรรยากาศ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีน้องๆทหารก็เข้ามานะครับ ก็มา อันนี้เป็นการบริการพี่น้องประชาชนหรือว่ายังไง อันนี้เอามาขายหรือเอา มาสนับสนุนทหารเราใช่ไหมอ๋ออันนี้มาจากที่ไหน อำเภอลำดวน โอ้เอาอะไรมาฝากทหารบ้าง โอ้ดีดีครับ
ลูกชิ้นไก่ทอด
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ นะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณแทนน้องๆทหาร นะครับผมเนี่ยมันทหารรุ่นเก่าเก๋ากึกแล้วจะไปไหนกัน
ของหวาน40
กลับฐานหรือลาดตระเวน
เนี่ย
ไกลไหมจากนี้ไป เดินครับโอ้โห สถานการณ์ปกติ เอาสู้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  ลุงเนี่ยสู้มาก่อนรบมาก่อนตอนนี้ อ้าวมันมีทั้งกล่องมีทั้งอย่างเอาอันนี้เอามาขายหรือยังไง
ไม่ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่น้องทหารของเราเลย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดมาจากไหนเนี่ย
ลำดวนค่ะ
อำเภอลำดวนคือกัน โอ้เอาดีครับดีครับ
ขอให้เจ้าจงเจริญ
สาธุสาธุ
จะทำอะไรก็
ฮะ
ปรารถนา
สาธุ
รวยคืน
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ดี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 เอา น้องๆได้พ่อไปเนี่ย เนี่ยไอ้พวกหน่วยกล้าตายอยู่ข้างหน้านี่ พวกนี้ยุคไกล แต่ว่าแถวนี้มันใกล้อันนี้นี่ยุคไกล โอ้เอาน้องน้องสู้สู้สู้เอา
บอกให้หน่อย15 คนครับ
ฮะ
15 คนบอกแกหน่อย
15 คน ฐานนี่15 คนไว้ยังสั้น
จ้านี่กำลัง
กำลังอยู่ นะครับ เอาแล้วรู้จักลุงบ้างไหมนี่ เคยได้ยินไหมนนท์นาวิน
ยัง
เรื่องเล่าจากสนามรบ รายการของผม เรื่องเล่าจากสนามรบ ข่าวอื่นไม่ทำ ทำข่าวทหารอย่างเดียว
นี่กำลังขับเคลื่อนเรื่อง
ที่พวกเธออยู่สมัยก่อนลุงอยู่ทั้งหมดเนี่ย
คำสั่งขึ้นลงสนามชายแดน
ครับก็น้องๆนะครับน้องๆทหารก็เดินเท้าออกจาก บริเวณตะเข็บชายแดนนะครับ
เขาอาจจะไม่บอกเรา แต่สวัสดิการของเราเมื่อขึ้นแนวรบแล้วเนี่ย คำสั่งขึ้นลงสนามชายแดนมันจะมีคำสั่งขึ้นคือวันที่เขาสั่ง กับวันพ้นจากปฏิบัติหน้าที่เกิน6 เดือนเอาตัวนั้นไป
นะครับ เอาแล้ว
ยื่นเขา
ผู้พันวิโรจน์กลัวแล้ว
ไม่ใช่ส่วนนะเอาไปทำบัตรเราจะได้บัตรผ่านศึก ตามสภาพ
ครับอันนี้ก็เป็นพี่น้องประชาชนจากพื้นที่อำเภอลำดวนจังหวัด ศรีสะเกษ
ถ้าพิการบางส่วนได้ชั้น2
ลำดวนขึ้นกับสุรินทร์อ๋อครับผม
ก็ได้ชั้น3กับชั้น4แต่ถ้าใครอยากชั้น1 นะ
อ๋อครับผมโอ้นะครับมีจิตใจดีมีจิตใจเป็นกุศล นะครับอันนี้ นะครับก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเป็น พี่น้องประชาชนที่มีความรักชาติรักศาสนารักองค์พระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ มีความรักต่อแผ่นดินถิ่นเกิดนะครับนำ ลูกชิ้นทอดนะครับมามอบให้กับน้องๆทหาร
ให้เราทวนเรื่อง
นะครับซึ่งขณะนี้น้องๆทหารของเราเนี่ยนะครับได้ย่ำเท้าออกจากตะเข็บชายแดน
กับวันลง
เพื่อมารับเสบียงนะครับยังพื้นราบนะครับ อันนี้อยู่ที่
อันนั้น จะได้บัตร
เนินนะครับไม่ขอบอกกันแล้วกันนะครับปกปิดนิดนึงนะครับก็คือให้รู้แต่ว่าอยู่ชายแดน นะครับอันนี้นะครับน้องๆก็มารับเสบียงแล้วก็เตรียม เดินทางนะครับก็เดินเท้าขึ้นไปนะครับในผืนป่า อันนี้ขนมรสช่องจากอำเภอลำดวนเหมือนกัน โอ้นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาทุกประการ ขอให้เงินไหลคลองขอให้ทองไหลมาขอให้รวยๆนะครับโอ้จิตใจดีพี่น้องเรานะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน โอ้ทำอะไรเอ่ย โอ้ทอดไก่ไอพี่น้องทหารเฮา โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนส่วนหลังเนี่ยไอ้พวกอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ครับมาแล้วมาช่วยกันมา
มาช่วยกัน โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด นะครับโอ้ดีครับผมดีครับดีครับ นะครับสุดยอดสุดยอด ก็มีพระอาจารย์นำของดีนะครับมามอบทหารด้วยนั่นเห็นบ่ โอ้ยอันนี้มีอะไรเนี่ยหมวกแดงนี่โอ้โหนี่เดี๋ยวไปประจันหน้าเลย <laughs> นะครับก็มีพี่น้องในพื้นที่ก็เข้ามาเที่ยวนะครับมาเยี่ยมชม ตัวปราสาทตาควาย มีพี่น้องทั้งทหารประจำการทั้งทหารเราทั้งพระอาจารย์จากวัดต่างๆนะครับก็เดินทางเข้ามา
กระเป๋าใส่กระเป๋าจ้า
โอ้นั่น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 เห็นบ่ พระอาจารย์
มาจากไหน
โอ้ผมนนท์ นาวินเรื่องเล่าจากสนามรบ อ๋อนี่เป็นเนี่ยโควต้าพระอาจารย์ด้วย นะครับอันนี้พระอาจารย์อยู่วัดไหนครับ
อยู่โคกระเวียนี่ในปลาย
วัดโคกระเวียน
ละเวีย
ละเวีย
ละเวียละเวีย
อ๋อนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับผมอำเภอลำดวน
อำเภอปราสาท
อันนี้เป็นศาสตร์
อ๋อเห็นซองเป็นอำเภอลำดวนอ๋อ
ไม่เดี๋ยวก่อน
พระอาจารย์
จะอ่านให้ฟังก่อน
ครับ
ทีมงานของวัดโคกระเวียวราราม
ครับ
และนสณัฐพล
ครับ
ชนะนันท์และก็ ชิมพระบุตร
ครับ
และก็ทีมงานของ อาตมานี่แหละเข้ามา
โอ้ครับพระอาจารย์สาธุสาธุ
มีส้มตำมีข้าวเหนียวมีไก่ย่างมี
นะครับ อ๋อครับพระอาจารย์
รสช่อง
ครับครับครับพระอาจารย์โอ้สุดยอดสุดยอดครับพระอาจารย์
ให้พูดชัดๆหน่อย
ครับ นะครับรายการผมรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ
ครับ
เข้าไปชมได้ pranprichannel หรือว่านนท์ นาวิน คนที่ ด่าเขมรบ่อยๆคนที่ด่ารัฐบาลบ่อยๆผมนี่แหละ <laughs> อ้าว ครับผม
อันนี้ทีมงานตมา
ครับผมนะครับก็มามอบให้กับ
ครับไปทหารหมดเลย
ให้ทหารหมดเลย นะครับ
โยมด้วย
แล้วได้ประสานกับทางหน่วยหรือยัง
ทหารหมดแล้ว
ประสานแล้วเรียบร้อย
ครับมาแล้ว
ครับโอ้สุด
ชัดไหม
ครับชัดชัดชัดครับอาจารย์
อันนี้ถูกเด้อ
ครับผมครับอาจารย์สาธุสาธุนะครับ
เดี๋ยวหน้ามาใหม่
แล้วของดีน้องๆได้ยัง
ได้หมดแล้ว
อ๋อได้หมดแล้วเหลือผมดิพระอาจารย์
ยังไม่ได้เลย
อ้าวอะไรอ่ะ
เราที่มา
บอกยังไม่ได้ยังไง
ยังไม่ได้เลย6 นายผมได้ไปแค่คนเดียว
พระอาจารย์
ยังไม่ได้
สาธุ
เมื่อไรจะได้ล่ะ
นี่แหละก็ขอพระอาจารย์นี่
เริ่มแรกเลยเด้อตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
6 นายเมื่อกี้นี่ผมได้คนเดียว
สาธุสาธุครับพระอาจารย์
กำลังทุนเราที่ขึ้นมาสนับสนุนยังไม่ได้
มีเมียยัง
โอ้ไม่เหลือแล้วพระอาจารย์
มีหมดแล้ว
แปลว่ามีของดีที่สามารถมีได้อีก
อ๋อแล้วแต่นี่แหละ ดูที่เขามีโลโก้อยู่
สาธุ ครับผมสาธุ
อ่านออกไหม
โอ้มันต้องสวมแว่นพระอาจารย์
ยืมแว่นเพื่อนใส่ดู
สาธุโอ้โมเดลแว่นมาวิโรจน์เห็นไหม
ฮะไม่เห็น
อ่าน ตามเห็นยาย
ฮะ
ห้ามลองนะ
อะไรนะ
ตามเห็นยาย
ตามเห็นยาย ที่อะไรพระอาจารย์
ก็มองไม่เห็นอ่ะ
ก็ตามมันเห็นยายตามไม่เห็นยายเว้ย
โอ้ สาธุสาธุสาธุ ครับขอบคุณมากครับพระอาจารย์
เอาเหรียญมาแจกรุ่นแรกเอาเหรียญดูใส่
ครับ
เลย
นี่พระอาจารย์นี่เห็นไหม
รุ่นแรกด้วย
หน้าหลังด้วย
อันนี้ด้านหลังด้านหลังอันนี้ด้านหน้า นะครับนี่ด้านหน้านะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์
ทองทองรวยทองทรัพย์
สาธุสาธุครับผม ครับพระอาจารย์
พี่นนท์ผมฝากไว้ด้วยผมไม่มีกระเป๋าเสื้อ
เอาใส่ไว้ก่อน
ฝากเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวกินมีก่อน ลองท้องก่อน
กินเลยกินเลย
โอ้ขอจัก กลับบ้านหน่อยๆเนี่ย
ส้มตำมี
ฮะมีส้มตำพร้อมเอาละพอแล้วขอบคุณหลายๆ ส่งหิวน้ำ เอ้ย หิวข้าวครับอาจารย์ ส้มตำ ว้าย จักหน่อยแน่ ใส่ซ้อน มีซ้อนบ่
นี่ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ตักเลยค่ะ
กินเลยจ้า กินเลยจ้า
ทานเลยค่ะ ทานเลยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
มีซ้อนบ่
ก็มี ไปขอซ้อนขนมหวานค่ะ
ไหนล่ะช้อน มีช้อนบ่ บ่มีช้อนตะเกียบก็ได้ ช้อน ช้อนมีไหม ใส่ ใส่ โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อื้อหือ
ชิมดูดิ ได้ชิมก่อน ถ้าอร่อยเอาไปแล้วนะ โอ้ ชิมเลย ไม่ได้
มาคุณป้า กินได้
อ้นได้เหรียญหลวงพ่อหรือยังลูก โอ้ ยัง
ยังนะครับ
ยัง
ผมเพิ่งมาครับ
ได้ยัง มา
คนเดียว คน
ทหารชายแดนเอาของดี ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เพิ่งมาใหม่
ครับ ไหนมีกี่คน
ระวังหล่นแตกเด้อ มีอะไรกลัวจะหล่นแตกเลย
น้องๆทหารที่ได้เห็นกันนะครับ เป็นน้องๆทหารจากตะเข็บชายแดนนะครับ ที่เดินเท้าลงมายังพื้นราบนะครับ เพื่อมารับเสบียงอาหาร จากนั้นก็จะเดินทางกลับนะครับ ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ตะเข็บชายแดน ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง
នៅក្រោមទៀត នៅក្រោមទៀត เด้อ
ครับ
น้อยหมดเลยค่ะ
หมดเลยนะครับ
นะคะ
วิทยากินยัง น้องอยู่พันไหน อยู่บุรีรัมย์ โอ้ผมสกลกับมาจี ป้าดสกลกับมาเมื่อกี้เจอ123มาจากบุรีรัมย์มาจากสุรินทร์อันนี้มาจากสกลเลยโอ้เอา
ข้างล่างมาอย่าง
เอาฝากหยังถึงพี่น้องบ้านเฮาตัว ฝากถึงลูกถึงเมียจักหน่อยนะมีเมียยัง เอาโอ้ยังหนุ่มอยู่เนาะ เอาฝากถึงแนวหลังก็ได้เอา
กินหมดขัดปากถึงเมียบอก
มีผู้สาวฝากถึงผู้สาวบอกว่า ตอนนี้พี่มาอยู่บริเวณปราสาทตาควายสบายดีนะครับ นะครับก็เป็นน้องๆนะครับน่ารักมาก
40 ชุดดิ ไม่เอาของหวาน40 ชุด
หัวหน้าวันสถาปนาไปบ่
ไปอยู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเนี่ย
ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย
วันก่อนมาผู้ พี่กฤษดาบอกให้ผมมา
ของพี่นนท์ นาวินเนี่ย
นั่นผมเนี่ย
พี่กฤษดาโทรบอกอยู่
ครับเดี๋ยวก็ เจอกันตอนงานค่ายเดี๋ยวก็เจอกันอีก เขาก็เชิญไปอยู่เดี๋ยวก็มาอยู่เหมือนเดิม มันขาดแคลนอะไรไหมตอนนี้
ช่วงนี้ถ้าอยากได้คงอยากได้แสลมดำแล้วก็พยางคือพวกมาเสริมอะไรอย่างอะไรต่างๆบางอย่างอะไรอย่าง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องๆทีมผมมาเดี๋ยวผมจะพามาคุยกับผู้กอง เพราะเมื่อวานได้เปลมา100 กว่าผืนแล้วก็ ผ้าใบกันฝนแต่ว่าให้ช่องกลางให้สายตะกูไปหมด
ครับไม่ก็คือทางของร้อยทางฝั่งทางด้านนี้ตั้งแต่ทางนี้จะขาดก็ประสานผมเลยประสานว่าขาดเหลืออะไรที่อยากได้
ได้
เพราะของจะมาลงที่นี่แล้วตกเตรียมมาแต่ละส่วนก็มารับที่นี่
อยากได้ตะไคร้สแลนเนาะ
ตรงนี้ให้เป็นจุดที่รับของเลยครับ
วิโรจน์มานี่วิโรจน์ มานี่ อันนี้ผู้กองที่เรามาวันก่อนที่ท่านไม่อยู่ติดภารกิจ
อันนั้นติดตึก
วันก่อน
สวัสดีครับ
วันที่เรามา
อ๋อท่านติดภารกิจรับของเราไม่ได้
ก็เลยให้ นายฐาน ท่านอื่นมารับ นี่คือท่านเป็นผู้บังคับกองร้อยที่นี่
ใช่ไหมครับ
ใช่ ทีนี้สิ่งที่อยากได้ ผ้าสเลน คราวที่แล้วเราเอาผ้ายางเดี๋ยวให้น้องๆลงมาแล้วก็
เดี๋ยวเราคุยกับน้องๆ
เดี๋ยวจะบอกให้น้องๆมาคุยกับผู้กอง
โดยตรงเลยว่าจะขออะไร
เขา เรามีทีมงานสนับสนุนอยู่
เพราะว่า
ประมาณนี้
อย่างชุดนี้ 3-4 วันขึ้นมานี่ก็เต็มพิกัดขึ้นมากันนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ขึ้นไปโอโบ ผมก็ไปเห็นสภาพความเป็นอยู่แล้วก็ น้องๆมันก็อยากจะร้องไห้นะมันอยากให้
อืม เนี่ย อืม
อยากได้แสดงแบบไหนยังไง
อืม
ผู้กองอยู่แถวนี้ไหมอยู่ไม่ประมาณนี้เวลาจะอยู่แถวนี้
อยู่ อ๋ออยู่ วันนี้ผู้กองอยู่ไม่ติดภารกิจ
เดี๋ยวจะได้เจอสายงาน
ไม่ก็ถ้าแสลมดำก็แสลมพวกอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อืม
เราขึ้นไปข้างบน แสลมดำกับผ้ายางนั่นแหละครับ
ขึ้นไปจังหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึง
ขึ้นไปได้เลยครับ
จะขึ้นไปคือกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งมันมาหลายบ่
ไปเบิ้งไหม
เดี๋ยวผมย่างขึ้นไปก่อนเด้อครับ
อืมเออได้ ผู้กองเมื่อวานทำไมเหมือนมันมากวนป่ะช่วงนี้
เมื่อวานนี้แทบ
มากวนบ่อย
ไม่เมื่อวานก็คือมันไอ้ผ้าพันคอมาไอ้ผ้าขาวม้าก็มันมีธงชาติจะแสดงสัญลักษณ์
ไม่เรื่อง
อืม
ที่ลูกน้องผมไปห้ามว่าการอยู่นี่
โอ้มันจะเอาแสดงเหรอ
นะครับ มันจะแสดงสัญลักษณ์
มันจะแสดงสัญลักษณ์
อืม
ก็ลูกน้องผมไปห้าม
อืม
มันโวย
เป็นข่าวดังในโลกโซเชียลเลย
คุณยายเดี๋ยวผู้กอง
ครับ
ได้เดี๋ยวผมดูแลให้
ครับขอบคุณครับ
เออเอา
รู้ไปยัง
ก็บรรยากาศคึกคักคึกคักครับวันนี้ หลังจากลาออกไปแล้วบ่มีอย่างดอกผมมัน
ผู้กองครับเชิญตรงนี้หน่อยครับ คุณยายมานี่นิดนึง
คุณยาย
ก็พี่คนสวยทั้งสามคนสี่คนเลยครับ
คุณยายจะทำอะไร
ครับ ผู้กองผู้ประจำที่ในนามสมาคมหน้า สุพรรณบุรีแล้วก็ค่ายปักธงชัยเป็นตัวกลาง ที่เริ่มเปิดอย่างนี้โครงการที่มีอาหารให้กินได้นอนหลับแบบเนี้ย ได้มีอะไรที่ดีๆ
หัวหน้าข้างล่าง
ว่าบ่มีน้ำกินติ มีบ่
ไม่ต้องเลี้ยงให้ติด
ไหน อ๋อเออ
ผ้าอะไรนี้จะต้องใช้ไหมเนี่ยมันต้องอะไรปก ฝากนี้ บอกต่อไปว่า ที่เนี่ยมันขาดแสลนที่ปก นะครับนี่ผู้กองเชิญครับ
ย้ายขึ้นไปหรือยัง เหนื่อย <laughs> มีน้ำดื่มไหมเอาน้ำดื่มไหมอ๋อเออ เดี๋ยวไปดูก่อนเขมรขึ้นมาเยอะเปล่าไม่รู้ ข้างบนเยอะ เอ้า
อ้าวสวัสดีครับ
แล้วเมื่อกี้ไปช่องกลางไหมได้ไปบ่
ไปแต่เดินด่านที่บุ๋มทำห้องน้ำแล้วก็มานี่ยังว่าไปเนี่ยยังไปไม่ถูกเนี่ยยังเหลืออยู่เลย
ของเหลือบ่นี่ของเหลือบ่
ยังอยู่จุดนึง
บ่ของตอนนี้ยังมีไหม
มีครับ
ไม่อยากจะให้พ่อมอบไอ้ผู้กองเนี่ย
ให้แล้ว
ให้ยังไอ้ผู้กองนี่นะ
ครับ
ผมถ่ายรูปด้วยกัน
อ๋อ
จะไปโอโบเนี่ยไปทางไหนเนี่ย
ก็โอโบกก็ปักหมุดเลยโอโบกอยู่บ้านกวด
แกรถ
อยู่บ้านกวด กลับไปจากนี้ประมาณ30 โล
เอาช่องมันกวดเดินแล้วไปทางไหนต่อ
โมมันบอกไม่ถูกปักหมุดเลย GPS
มันต้องออกไปทางนอกนี่ก่อน
ต้องออกไป
ไปนี่นี่มานี่สัญญานี่มีก็ไปเข้าอะไรตรงที่ว่าช่องอะไรที่ว่า
ช่องบ้านกลางไปมาแล้วใช่ไหมที่ทำห้องน้ำ
ใช่
เพิ่งมาถึงนี่
โอ้ยผมมาถึงก็พักแล้วอยู่ข้างบน
อ๋อ
แวะแล้วก็เอาของไว้ให้พี่นุ่นที่แล้ว
ดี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  ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนนะครับ